สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์1ถึง28กุมภาพันธ์2568 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของราศีพิจิก พิจิกเกิดตั้งแต่ 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาคมธาตุน้ำกลางธาตุมีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีเกิด เรามาดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มีประเด็นเป็นปัญหารักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกันกันนะ ดวงโดยรวมสลับกันได้ด้วยนะคะ อ่ะ มา คุณพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง The Fool King of Pentacles Judgment สองถ้วย The Devil ช่วงนี้คุณพิจิกอาจจะเป็นมีเรื่องราวของความรักที่รู้สึกว่า มีความรักที่ สงสัยในความรักที่มันมีความ ลุ่มหลงมัวเมา รักใครชอบใครหรือคุณพิจิกอาจจะรู้สึก ไปรักใครสักคนที่ทำให้ฉันรู้สึกลุ่มหลงมัวเมารักเขามากมาก ทั้งๆที่เหมือนบางครั้งใจฉันอยากจะเป็นอิสระ กับเรื่องบางเรื่องเหลือเกิน แต่ทำไมอยู่ดีๆฉันเกิดความรู้สึก หึงหวงรักแล้วก็ ต้องการคนคนนี้มากๆมีการได้พูดได้คุยกันแค่ไม่เท่าไหร่แต่ทำไมฉันรักเขาแล้วก็หลงเขา มีความหึงหวงด้วยนะมีการรักถึงขนาดถึงหึงหวงเขาด้วย รักเขามากพอใจเขามากลุ่มหลงเขามาก ทั้งที่จริงๆแล้วฉันไม่ได้ อะไรกับผู้ชายคนนี้ขนาดนี้หรือไม่ได้อะไรกับผู้หญิงคนนี้ขนาดนี้ขนาดนั้นแต่ทำไมได้พูดได้คุยกันแล้วทำไมยิ่งพูดยิ่งคุยยิ่งหลงยิ่งติดเสน่ห์เขายิ่งมีความปรารถนาเขาขนาดนี้นะคะในช่วงนี้ของคุณพิจิกนะคะเจอเรื่องราวตรงนี้ รักเขา หลงเขา อยากคุยกับเขา อ่ะขอดูฝั่งเขาหน่อยที่มีประเด็นเป็นปัญหากับคุณพิจิกตอนนี้ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย6 7 7ไม้ The Chariot Knight of Swords แล้วก็ The Star ช่วงนี้คนรักที่มีประเด็นของคุณพิจิก เขามีเรื่องราวของการเดินทางปุ๊บปั๊บกระทันหันหรือมีเรื่องราวของการเดินทางไปไหนสักที่แบบไม่ได้ตั้งตัวนะคะ อาจจะมีการสั่งย้ายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานะการทำงานพื้นที่การทำงานหรือเขาอาจจะมีเรื่องราวของการทำอะไรบางอย่างที่ปุ๊บปั๊บกระทันหันที่คุณพิจิกไม่ทันได้ตั้งตัว หรือเขาเดินออกจากคุณพิจิกก็ได้ หรือเขากำลังย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานก็ได้ มีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บกระทันหันโดยที่คุณพิจิก เกิดความรู้สึกอะไรอ่ะมันคืออะไรมาเปลี่ยนแปลงอะไรเร็วแท้ หรือความรักที่เรามีต่อกันที่เรารักกันดี มีความรักมีความดูแล ชอบพอกันดีๆอยู่ดีๆทำไมเธอเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บกระทันหัน ฉันยังไม่ได้ตั้งตัวเลยเนี่ยในมุมนั้นของเขากำลังเป็นอยู่ในเวลานี้ที่ ระหว่างความรักเราก็ดีอยู่แต่ทำไมมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นทำไมเขาถึงเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บกระทันหันแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้ขอดูเรื่องราวของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไร เก้าไม้ Eight of Pentacles King of Cups Queen of Pentacles แล้วก็ห้าถ้วย ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวของคนสองคนที่อาจจะระหว่างคุณพิจิกและคนรักของคุณอาจจะเป็นความ เคยทำอะไรร่วมกันสร้างเนื้อสร้างตัว พูดเรื่องราวของการจะแต่งงานมั่นหมายทำอะไรด้วยกันพูดความจริงจังในการดำเนินชีวิตเราจะเข้าคู่กันดูแลทำอะไรร่วมกัน ในเรื่องราวของการอาจจะ สร้าง เรื่องราวของการแต่งงานเนาะ สร้างรากฐานวางรากฐานในเรื่องราวต่างๆที่จะอยู่ด้วยกันเป็นคู่กัน แต่พอมันเกิดความรู้สึก ของความเหนื่อยกับอะไรบางอย่างมีเรื่องเงินก็ได้เข้ามาพัวพันมีเรื่องราวของความดูแลเอาใจใส่ หรือ ขาดในเรื่องราวของความเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันตรงนั้นจึงทำให้เกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดความรู้สึกน้อยใจก็เลยไปพูดไปคุยไปปรึกษาคนอื่น ในเรื่องราวของปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนก็เลยทำให้มีมือที่สามที่เข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์เข้ามาพูดมาคุยแล้วก็ทำให้อีกคนเกิดความรู้สึกใจออกห่างแล้วก็ไปอยู่กับคนที่พูดคุยคนนั้นมากกว่าคนของตัวเอง ก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันแล้วก็เกิดเรื่องราวของความเสียใจกับเรื่องราวที่เป็นมานะคะก็เลยกลายเป็นมุมของคุณพิจิกที่รู้สึกว่าฉันมีเรื่องราวของความรักที่ดีกับคนรักฉันอยู่มีเรื่องราวของการพูดคุยเจรจาอะไรกันจึงทำให้เกิดความหึงหวงไม่พอใจกันเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นที่ว่ารักคนรักมากขึ้นหรือใส่ใจอยากจะใส่ใจรายละเอียดคนรักมากขึ้นอยากจะดูแลแล้วก็หึงหวงเขาแต่อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณพิจิกรู้สึกว่ามันจะทันการไหมฉันจะกลับมาดูแลเขาตอนนี้จะทันไหมหรือเขาจะไปเป็นอื่นแล้วเราจะเอาใจเขากลับคืนมาได้ไหมอาจจะมีเรื่องราวแบบนั้นเกิดขึ้นในมุมของคุณพิจิกในช่วงนี้นะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าถ้าคุณพิจิกพูดได้บอกได้คุณจะบอกคนรักที่มีประเด็นของคุณตอนนี้ว่าอย่างไร 7ดาบ 8เหรียญ Wheel of Fortune 3ไม้ และ The Emperor ในเรื่องราวของคุณพิจิกถ้าพูดได้บอกได้อยากจะบอกว่า เธอก็มีอีโก้ มุมของเธอเหลือเกิน ตัวฉันเองก็มีอีโก้ในมุมของฉันเช่นกัน การที่อยากจะให้เธอ มีแค่เราสองคน หรือกลับมาเป็นแบบเดิมอ่ะมันค่อนข้างยากเพราะฉันรู้ดีว่าถ้าเธอได้ทำอะไรลงไปแล้วหรือตัดสินใจอะไรไปแล้ว มันค่อนข้างที่จะยากที่จะ เอาเธอกลับมา แต่ฉันก็จะพยายามทำทุกวิถีทาง แม้ว่ามันจะมองว่าเรื่องบางเรื่องที่ฉันทำมันงี่เง่าไปหน่อยแต่ฉันก็อยากที่จะให้เธอกลับมา อยากให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันอีกครั้ง แล้วก็ ถึงแม้วันนี้จะยังไม่ดีมากพอแต่วันข้างหน้าฉันก็หวังว่าเธออาจจะมองเห็นความดีที่ฉันพยายามทำในเวลานี้ให้กับเธอ อาจจะเห็นความดีของฉันวันที่ มันอาจจะไม่ทันการอะไรแล้วแต่ฉันก็ยังอยากให้เธอเห็นว่าฉันยังรักเธอและฉันต้องการเธอมากๆบางครั้งอาจจะเป็นการพูดหรือไม่ได้ดูแลใจกันพูดบางอย่างออกไปโดยที่ไม่ได้คิด แล้วก็หึงหวงมากเกินไปจนทำให้เกิดการเข้าใจผิดที่มากเกินไปก็ได้ นะคะก็เลยทำให้ คุณพิจิกอาจจะพูดอะไรที่ทำให้เขารู้สึกแบบ มันเกินไปอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามที่จะประคองแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขในมุมนั้นอยู่แล้วก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เธอกลับมา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเพราะว่าเธอก็ไปมีคนอื่นที่รู้สึกว่าเธอใส่ใจคนนั้นมากกว่าฉันแล้วนะคะแต่ฉันก็ยังพยายามอยู่แหละเนาะ คุณพิจิกอยู่ในตกในห้วงอารมณ์ของคนที่แบบพยายามที่จะให้คนรักกลับคืนมาแต่ก็ไม่รู้ว่า จะทำได้ไหมนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้ขอดูเรื่องราวของคนรักของคุณพิจิก พูดได้บอกได้เขาจะตอบว่าอย่างไร10เหรียญเอ้ย10เหรียญที่ไหนล่ะ6เหรียญ10ไม้6ถ้วย เด็กดาบ แล้วก็เด็กไม้ Page of Swords แล้วก็ Page of Wands คนรักพิจิกบอกว่า กลับคืนมาในความสัมพันธ์น่ะไม่ใช่ว่าจะกลับมาไม่ได้ ถึงแม้ว่าฉันจะมีใจออกห่างจากเธอไปแล้วแต่ใช่ว่าฉันจะไม่รักฉันก็ยังมีเธอแล้วฉันก็ยังห่วงใยเธอยังดูแลเธออยู่ในจุดนี้ ก็ยังไม่ได้ว่าจะหายไปไหนขนาดนั้นแต่สิ่งที่ฉันอยากให้เธอแก้ไขปรับปรุงก็คือความเอาแต่ใจเจ้าอารมณ์หุนหันพลันแล่น ในเรื่องราวของความรู้สึกบางทีฉันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดแต่เธอพูดให้มันเป็นหรือสร้างเรื่องราวให้มันเป็นมันก็เลยทำให้เรื่องจริงๆเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะอารมณ์ตัวเดียว ก็อยากให้คิดก่อนพูดหรือว่าพิจารณาก่อนที่จะ ให้มันเป็นเรื่องอ่ะบางทีเรื่องมันเล็กๆมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะอารมณ์ตัวเดียวเท่านั้นนะคะฉันก็ไม่ได้ว่าฉันจะไปไหนฉันก็ยังอยู่ตรงนี้แต่ฉันก็ยังเฝ้าดูเฝ้ามองเรื่องราวของความรักของเราอยู่ก็ยังไม่ได้ก็จะขาดไปไหนเลยทีเดียวนะคะประมาณนั้นนี่คือความหมายของเขานะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่พูดน้อย พูดอาจจะพูดไม่หมดไม่ได้อธิบายหมดเหมือนอย่างที่อาจารย์อธิบายให้คุณฟังแต่ด้วยความเป็นคนที่เขาคิดลักษณะนั้นแล้วเขาก็อาจจะพูดออกมาไม่หมดแต่ความรู้สึกจริงๆของเขาก็เป็นแบบนั้นแต่ถ้าใครต้องการชัดเจนในเรื่องราวของดวงส่วนตัวแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวดีกว่าเพราะอันนี้มันคือดวงโดยรวมนะคะว่าจะเลิกจริงไหมเขาจะกลับมาได้ไหมหรือเขาพูดแบบนี้จริงๆไหมอะไรยังไงดูส่วนตัวอีกทีนึงนะคะอันนี้คือดวงโดยรวมบางทีมันอาจจะสลับได้ระหว่างเขาและเราด้วยนะอ่ะทีนี้ ขอดูเรื่องราวของคุณทั้งคู่หน่อย จากวันนี้ไปจะเป็นอย่างไร The Hangman The Moon 6 ดาบ 3 ดาบ และ King of Wands เรื่องราวของคุณทั้งคู่มันมีเรื่องราวของคน3คนนะคะรักสามเศร้ายังอยู่ในตำแหน่งนี้ แต่เขาอะเลือกเราแล้วตั้งแต่เริ่มต้นถึงแม้เขาจะมีใครอีกคนเข้ามาเป็นการพูดคุยทำให้เขารู้สึกสบายใจใดๆก็ตามแต่ใจเขาก็ยังอยู่กับเราไม่น้อยเลยเขายังรักเราอยู่เขาอยากที่จะเดินหน้าไปกับเราอยู่แต่เขายังไม่ทำอะไรตอนนี้เพราะเขาอยากดูการเปลี่ยนแปลงของคุณเองว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณอะมันจะทำได้ไหมกับสิ่งที่เป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณพิจิกหรือฝั่งเขาที่งอแง ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะเลิกงอแงก็จะทำให้การเดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์มันไปได้ซึ่งไพ่ตอนนี้มันอยู่ในมุมของการสลับกันได้คุณพิจิกอาจจะไม่ได้งอแงเลยอาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามที่งอแงอยู่ก็ได้ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันยังติดค้างอยู่เรื่องราวของเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจนะคะแล้วก็ เวลามีอะไรเหวี่ยงวีนไว้ก่อนไม่ใช้เหตุผลแต่พอเวลาเป็นเรื่องมาจะพยายามมาประคองความรักไปต่อพูดคุยกันขอคืนดีมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ ทำไปแล้วอะเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วมาขอคืนดีมาขอโทษขอคืนดีง่ายๆอะมันก็ง่ายเกินไปไหมก็อยากจะเห็นการกระทำว่าทำอะไรจริงจังในเรื่องราวของการเอาจริงเอาจังในการแก้ไขไหม ประมาณนั้นนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณพิจิก ประมาณนี้นะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาทักหาอาจารย์ได้นะคะ อาจารย์มีวิธีช่วย ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะคะ ที่เบอร์โทรไลน์แอดไลน์เบอร์โทรนะ 088 453 1019 แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะ ถ้าอยู่ใครใครอยู่ไกลต่างประเทศ บางทีเอาเบอร์โทรต่างประเทศโทรหาอาจารย์อาจารย์ไม่ค่อยจะรับ เพราะมันเป็นเหมือน call center <laughs> ฉะนั้นให้แอดไลน์เบอร์โทรมาจะดีกว่านะคะ แล้วก็สอบถามรายละเอียดการเดินดูดวงในไลน์ได้เลยนะคะ อาจารย์ดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระ นะ ใครสะดวกช่วงไหนแอดไลน์หาอาจารย์ ทักถามรายละเอียดการดูดวงได้สำหรับคลิปนี้ของคุณพิจิกไปแล้วนะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ